ท้องนานยัง
ปวดตั้งแต่
วันนี้เหรอ ว่าอะไร วิญญาณตามมาเหรอ วิญญาณอะไร
เมื่อกี้น้องนั่งข้างหนูแล้วน้องจะอ้วก เมื่อกี้หนูไปนั่งข้างๆแล้วน้องอาการเป็นอย่างเงี้ย
วิญญาณตาม วิญญาณเกี่ยวข้องกันขอบุญขอกุศลช่วยรักษาให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายพิกลพิการ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณสหายศัตรูญาติทั้งหลาย มาเอาบุญหลวงพ่อแล้วที่เจ็บที่ปวดอยู่ขอให้เบาโล่งหาย ขอให้เป็นปกติมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชา เอ็นคลายออกกระดูกคลายออก ที่ถูกทิ่มถูกแทงเลือดทะลัก ขอให้แผลปิดเป็นปกติ ทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเอ็น เส้นลมทั้งหลายคืนกล้ามเนื้อคืน เนื้อเริ่ม พ่อไปแล้วออกจากร่าง วิญญาณเลยออกจากร่างนี้ได้แล้วเขาจะสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว เบา มีบุญบารมี ออกร่างกายแบบนี้เลย หายเจ็บหายปวดแล้ว ห้ามเกาะในร่างนี้ เอาบุญหลวงพ่อไปพรุ่งนี้อาหารที่หนึ่งมื้อขอให้เป็นอาหารทิพย์ หายเจ็บหายปวด หายทุกข์หายทรมาน หายพิกลพิการหิวกระหายให้หายให้สิ้น โล่งโปร่งเบาคลายหายออกจากร่างหน้าการบัดนี้พรุ่งนี้อาหารทิพย์ไปด้วยเถิดไป ใช่อาหาร
รู้ไหม
เหมือนจะรู้แล้ว
ใช่ใช่
มันกอดท้องเธอ
เหมือน
ที่เจ็บไม่ใช่
ไส้จะหลุด
เบายัง ซึ่งนี้ให้อาหารมันมื้อหนึ่ง
เจ็บตรงไหนอีก บอกว่า
จุกตรงคอ
คอ
คออีก เออไม่เป็นไรค่ะ
เอาเถอะจะได้อาเจียนจะได้หายอ้วกออกมา
เจ็บปะล่ะ
แน่นนะคะเหมือนจุกอยู่ตรงนี้อาเจียนนะคะ
น้ำมนต์ทิพย์อยู่ด้วย ร่างนี้ได้ออกไปจากคอนี้ด้วย ซึ่งนี้ได้อาหารแล้วให้หายคลายดื่มน้ำมนต์ไปให้โล่งโปร่งเบาในการบัดนี้เถิด เปิดวิกฤตมา
เป็น แบบนี้มาหลายวันแล้วค่ะหลวงพ่อแต่หนูก็คิดว่า อาจจะเครียดลงกระเพาะอะค่ะเพราะหนูเคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งก็คือเครียดลงกระเพาะอะค่ะ จะปวดท้องค่ะแล้วก็เหมือนจะอาเจียนตลอด
วิญญาณ เธออย่าง จะเป็นถี่ด้วยนะ จะเป็นเยอะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาจะต้องรีบเอาบุญ แล้วมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเธอในฐานะ ญาติบ้าง พี่น้อง บริวาร สหาย มันจะต้องรีบเข้ามา และเข้ามาพร้อมกับความเจ็บความป่วยที่เขามีอยู่ เพราะว่าเขาพิกลพิการเขาไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเขาเรียนทุกข์ทรมาน มาเพื่อมาเอาบุญแล้วก็ จะได้ปลดเปลื้องจะได้ไปใน ยุคที่เขาพอจะภัยร่วมด้วยเขาจะถึงรีบที่เข้ามาแทรกพวกเธอจะไม่สบายตัวหรอกพ่อก็ไม่สบายตัว โอ้โหก็ มันเหมือนเป็น ซีซั่นเนี่ยมันเป็นช่วงเนี่ยที่แบบว่า จะต้องรีบมาเอาบุญเอากุศลให้ เพราะนั้นก็ หมดเวรหมดกรรมโปรดสัตว์ช่วยเหลือเข้าไปนะ มันไม่เบาตัวหรอกมันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวก็ต้องมาเอาบุญไปเอาบุญไปเอาบุญไป มา
ตอนแรกหนูคิดว่าหนูเป็นแบบว่าเป็นอาจจะโรคที่แบบว่าตัวหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นหรอก
ทีนี้หนูเดินเดินมาปุ๊บใช่ไหมคะกะว่าจะมาทานยา เพราะว่าปวดทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่อ้ำบอกว่าแม่ให้เรียกมาหาหลวงพ่อหนูก็เลยถามแม่อ้อว่าหรือว่าแม่อ้อเรียกทีนี้แม่อ้อบอกไม่ได้เรียกถามก็ไม่มีใครเรียกค่ะแต่แม่อ้ำบอกว่ามีคนเรียกหนูก็เลยเดินมาค่ะ
วิญญาณเขาก็ไปตามเธอมาเนี่ย มันก็ตามมาเหมือนกับตะกี้เนี่ยด้วยวิญญาณเด็กมันก็ไปลากคอแม่มันมา มันก็บอกว่ามันไม่รอแล้วถ้าเผื่อว่ามันรู้ว่าช่วยมันได้มันก็พามา อาศัยเธอนั่นแหละ เราก็ต้องช่วยมันไป
ถ้าหนูไปกลับไปกลับอย่างนี้วิญญาณก็จะมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ทำใจให้สบายสบายแล้วกันอย่าไปคิดอะไรมากมันก็เป็นหญ้าเพลิงมั้งเนี่ย เข้าใจป่ะมันมาก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเธอ บางทีมันก็อาจจะเป็น สหายเป็น พี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็น คู่ครองอะไรก็ว่าไปบริวารทั้งหลายมันก็จะมาในฐานะที่ ต้องช่วยมันนะเพราะว่าเราเคย ร่วม บุญร่วมกุศลกันมา
แต่ท้องหนูดีขึ้นแล้ว แบบ
อะไรนะ
จากปวดท้องค่ะดีขึ้นแล้ว
พอเขาได้บุญแล้วไงเขามาเอาเนี่ยรักเรารักษาเขา แล้วเขา ก็ได้บุญแล้วเราก็ให้อาหารเขาอีกมันก็เป็นอาหารทิพย์เป็นยา เหมือนกับ ความสบายใจของคนว่าโอเค ได้อาหารทิพย์ที่จะแปลงเป็น หลายสิ่งหลายอย่างได้เขาเหมือนกับ ไม่จนแล้วไม่ทุกข์แล้วไม่เจ็บแล้วเขาก็มีความสุข เขาก็เป็นอิสระเขาก็จะไป
มีอะไรอยู่
หน้าเบาอย่าง
เบาค่ะแต่มันก็อาจจะยังมีบ้างแต่ว่า
เป็นเหมือนข้า อธิษฐานนั่นมันไป
ค่ะ
มันก็อาจจะกลับใจก็ได้ไม่เอาสวยสวยอะไรเป็นนักหนา ไม่ใจ ดี
ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
ว่ามา
ไม่รู้